ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองกับ เอส พี News ในล้วงลับเจาะลึกนะครับครับท่านผู้ชมครับ เราก็มา ช่วงที่สองแล้วนะครับ เราเคยพูดเรื่องแท็กซี่กันเอาไว้ เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวทั้งจอดรับไม่รับได้เวลานี้ทำไมถึงไม่รับต้องไปส่งรถเอ๊ะแล้วเวลาที่ไม่ส่งรถรถติดไม่รับมันเป็นยังไงนะครับเราก็มาพูดคุยกันครับแต่ก่อนอื่นที่จะเข้ามาพูดคุยหรือว่ามาเตือนภัยกันนะครับ เรามาดูกันดีกว่าครับว่าช่องทางการรับชมเรามาย้ำกันอีกทีนะครับที่เราชมกันอยู่ในขณะนี้ก็ทางจานดำ พี เอส ไอ นะครับช่องหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดประมาณ Channel นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางที่จะรับชมไปพร้อมๆกันนะครับก็ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส พี นิวส์ไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับแล้วก็ทาง YouTube ก็สามารถที่จะรับชมได้เช่นกันนะครับ ครับท่านผู้ชมครับแล้วก็เรื่องราวร้องทุกข์นะครับก็อย่าลืมนะครับร้องเรียนร้องทุกข์นะครับก็ พิมพ์เลยครับเข้าไปที่แฟนเพจพิมพ์ เอส พี เว้นวรรค New เว้นวรรค Thailand นะครับแล้วก็ทางอีเมล เอส ดี ก็ได้นะครับ society people new at gmail dot com ครับแล้วก็ทางโทรศัพท์สายตรงก็ได้เลยนะครับที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ก็ศูนย์ แปด หนึ่งครับ ศูนย์ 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 แปด หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ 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 เก้า แปดครับขออภัยทีครับครับย้ำกันบ่อยมากไปหน่อยนะครับก็อยากจะให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็มีเรื่องราวอะไรที่อึดอัดใจหรือว่าแก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้นะครับก็โทรมาปรึกษาทางเราได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำไม่ไหลไฟดับไม่มานะครับ อะไรก็แล้วแต่ถนนไม่ดีคลองตันนะครับอะไรก็ว่าไปนะครับทางเราก็ให้คำปรึกษาได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับแล้วก็ถ้าจะปรึกษาเรื่องกฎหมาย ก็สำนักงานกฎหมายของอาจารย์ประมาณของเรานี่เองนะครับก็เป็นช่องของท่านด้วยนะครับช่องนี้ก็เป็นช่องประมาณ Channel นะครับร่วมกับสำนักข่าว เอส พี News นำเสนอล้วงลับเจาะลึกนั่นเองนะครับ ครับท่านผู้ชมครับเราเคยพูดถึงแท็กซี่กันมายาวนานมากนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของ การที่ไม่กดมิเตอร์ก็ดี นะครับหรือว่า ขับ วนออกนอกเส้นทางก็ดี นะครับหรือว่ามิเตอร์ไม่ได้มาตรฐานก็ดีหรือว่าถึงเวลาแล้วไม่รับผู้โดยสารก็ดี นะครับ จะรับแต่ผู้โดยสารต่างชาติไม่รับคนไทยก็มีนะครับอันนี้เราก็นำเสนอไปกันเยอะแยะมากมายนะครับแต่ สิ่งเหล่านี้ที่เรานำเสนอคือสิ่งที่ไม่ดีแต่ในส่วนที่ดีก็มีนะครับ เราก็ไม่ได้เหมาหมดนะครับในส่วนที่ไม่ดีท่านก็ปรับปรุงซะนะครับเพราะว่า คำว่าแท็กซี่ ใช้เหมือนกันหมดทุกคันถูกไหมฮะถึงแม้จะ นำป้ายทะเบียนมาเขียนเอง นะครับอันนี้เรามาดูกันนะอันนี้ก็ถือว่าเตือนภัยแท็กซี่ป้ายเขียนนะครับแล้วก็ปาดหน้าทุบกระจกรถครับเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมานะครับในโลกโซเชียลก็ได้มีการแชร์ภาพอีกเช่นเคยนะครับและข้อความจาก Facebook นะครับที่โพสต์เตือนภัยแท็กซี่ ป้ายเขียนด้วยมือนะครับทะเบียนททหารสบฤษีขีดแปดหนึ่งสามหกนะครับที่ขับรถปาดหน้าพร้อมกับกล่าวหาว่า ต๊อปไฟใส่แท็กซี่นะครับแม้จะยืนยันว่าไม่ได้ทำแต่คนขับแท็กซี่ กลับไม่ฟังนะครับจึงตัดสินใจยกมือไหว้ขอโทษและขอให้เรื่องยุติ เพื่อที่ตนจะได้เดินทางไปโรงพยาบาลต่อนะครับซึ่งคนขับรถแท็กซี่ไม่ยอมครับแถมยังลงมือทุบกระจกรถของตนเองนะครับจนพังยับนะครับโดยข้อความที่ถูกโพสต์ใน Facebook มีดังนี้นะครับภัยร้ายแรงของสังคมถึงความป่าเถื่อนของรถแท็กซี่รายนี้ค่ะขอให้ทุกคนช่วยกันแชร์เยอะๆเพื่อป้องกันตัวเองบนท้องถนนนะคะเหตุเกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาตอนนั้นเรากำลังเดินทางไปโรงพยาบาลเพราะแม่ของดิฉันล้มหมดสติ เนื่องจากเส้นเลือดในสมองตีบ อยู่ที่ห้องฉุกเฉินระหว่างเดินทางไปมีแท็กซี่ทะเบียนททหารสบฤษีแปดหนึ่งสามหก ขับรถปาดหน้าแล้วจอดและลงจากรถพร้อมกับถือแป๊บเหล็กลงมาแล้วกล่าวหาว่าเราต๊อปไฟใส่เขาทำไมเราปฏิเสธเขาก็ไม่ฟัง จนเราไหว้ขอโทษเขาโดยที่เราไม่ได้ทำ และบอกเขาว่าเรากำลังจะไปโรงพยาบาลเขาก็ไม่ฟัง ยังบอกว่ากูแท็กซี่นะโว้ยแล้วเขาก็เดินไปตีกระจกหน้ารถ แล้วก็เดินขึ้นรถหนีไปครับขอให้ทุกคนช่วยกันแชร์ถึงภัยใกล้ตัวเราบนท้องถนนด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านด้วยค่ะ จิตใจดิฉันก็แย่พออยู่แล้วกับเรื่องแม่ที่ป่วยยังมาเจอคนแบบนี้อีกอย่างไรก็ดีภายหลังจากเกิดเหตุนะครับ คุณเนี้ย ที่ลง Facebook ไว้เนี่ยได้เดินทางเข้าแจ้งความเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่สามารถจับกุมตัวคนขับแท็กซี่รายนี้ได้นะครับขณะที่ผู้เข้ามา ตั้งข้อสงสัยและสังเกตว่าทะเบียนรถ ก็น่าจะเป็นทะเบียนปลอมเพราะเขียนด้วยลายมือซึ่งเจ้าของเรื่องก็ชี้แจงว่าทะเบียน ที่ติดอยู่หน้ารถตรงกับทะเบียนหลังนะครับที่เขียนด้วยลายมือนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นภัยนะครับ ก็บอกแล้ว สิ่งที่ดีก็ควรนำไปใช้สิ่งที่ไม่ดีก็ไม่ควรนำเอามาใช้นะครับก็ เป็นแท็กซี่สีชมพู นะครับก็ทะเบียนที่บอกว่าททหารสบฤษีแปดหนึ่งสามหกนะครับเจ้าหน้าที่ก็สามารถที่จะลองลองเช็คดูได้นะครับว่า แล้วก็มีภาพด้วยอันนี้ก็น่าจะตรวจสอบจับกันได้อยู่นะครับไม่น่าจะพลาดได้ เอ๊ะทำไมแท็กซี่เนี่ย ก่อเหตุกันบ่อยจริงๆพักนี้ ไม่ก่อเหตุก็ไม่รับผู้โดยสาร ผมเคยพูดไว้ตั้งแต่ต้นๆนะครับช่วงแรกๆของรายการที่เราทำเรื่องราวร้องทุกข์กันมาเนี่ย เอ่อบอกว่า เราจะพูดคุยกับนายกสมาคมแท็กซี่แต่ก็ไม่ได้มีสมาคมเดียวมีอยู่หลายสมาคมเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยววันหลังเราจะเชิญมาสักหนึ่งสมาคมนะครับมาดูมาพูดคุยดูว่า เอ๊ะมันเป็นเพราะอะไรเราสามารถที่จะควบคุมเขาได้อย่างไรนะครับคนขับแท็กซี่เหล่านี้นะครับถึงจะไม่ออกอาการแบบนี้นะครับ อันนี้ เราต้องช่วยกันสอดส่องดูแลนะครับแล้วก็เรื่องแท็กซี่ จอดคาที่ป้ายรถเมล์ก็เช่นกันนะครับทำให้เกิดอันตรายนะฮะเพราะว่าถ้าแท็กซี่ไปจอดรอหยุดรออยู่ป้ายรถเมล์เนี่ย รถเมล์หรือว่ารถตู้โดยสารเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะจอดเข้าไปชิดขอบทางได้นะครับผู้คนก็ต้องเดินข้ามมาหนึ่งเลนอาจจะโดนมอเตอร์ไซค์เฉี่ยวชนได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอันตรายนะครับแล้วก็ต้องช่วยกันสอดส่องดูแลเป็นอย่างมากเลยนะครับครับท่านผู้ชมครับ เรื่องแท็กซี่เราก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาดูหนุ่มตรังเซ็งกันบ้างนะครับโชคดีที่ได้รับรถป้ายแดงนะครับแต่เขาเซ็งอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามกันครับครับมาต่อกันเรื่องนี้บ้างหนุ่มตรังเซ็งนะครับโชคดีเอ๊ะโชคดีแล้วเซ็งทำไมนะครับได้รับรถป้ายแดงนะครับรางวัลใหญ่ของ Workpoint นะครับระหว่างขับกลับบ้านรถเกิดชนกับรถเทรลเลอร์ครับครับเมื่อวันที่สิบสี่มกราคมที่ผ่านมานะครับก็เมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาของวันที่สิบสามนะครับที่ผ่านมาศูนย์วิทยุกู้ภัยตำรวจทางหลวงประจวบคีรีขันธ์นะครับได้รับแจ้งเหตุมีรถยนต์เฉี่ยวชนกันบริเวณหลักกิโลเมตรที่ สี่ศูนย์แปด ถึง สี่ศูนย์เก้า นะครับบนถนนเพชรเกษม หมู่สามตำบลช้างแรกอำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับด้านหน้าปั๊มน้ำมันปตทนะครับจึงเดินทางไปตรวจสอบนะครับโดยที่เกิดเหตุอยู่บนช่องทางขาออกจากปั๊มน้ำมันนะครับพบรถเทรลเลอร์พ่วงหมายเลขทะเบียนส่วนหัวนะครับ หกหนึ่ง ขีด หกศูนย์หนึ่งสอง นะครับกรุงเทพมหานครนะครับทะเบียนส่วนท้ายนะครับ เจ็ดสิบ ขีด ห้าสามหกสาม นนทบุรีครับของบริษัทสปีดอินเตอร์ทรานสปอร์ตนะครับจำกัดจอดอยู่ที่ก็จอดอยู่นะครับแล้วก็มีนายเอกฤทธิ์ นุ่มอ่วมนะครับอายุสามสิบห้าปีอยู่บ้านเลขที่ สองเก้าสองนะครับทับหนึ่งหมู่สิบสามตำบลพันชาลีอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะครับเป็นคนขับขนสินค้าของบริษัทสยามแมคโครจำกัดนะครับออกจากอำเภอบางบัวทอง มุ่งหน้าส่งสินค้าจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ โดยด้านข้างซ้ายนะครับบริเวณเหล็กกั้นข้างของเทรลเลอร์นะครับพบรถเก๋งยี่ห้อโตโยต้าวีออสสีขาวทะเบียนป้ายแดงกอไก่นะครับขีด ห้าสามเก้าศูนย์ ปทุมธานีนะครับติดสติกเกอร์ด้านข้างและฝากระโปรงหน้าเป็นโลโก้บริษัท Workpoint นะครับ มีนายปิยวัฒน์ ทำคำหมื่นนะครับอายุสามสิบสองปีนะครับอยู่บ้านเลขที่ สิบสองทับหนึ่ง หมู่สอง ตำบลควนธานีอำเภอกันตังจังหวัดตรังนะครับเป็นคนขับรถยนต์นะครับโดยรถเก๋ง Toyota Vios นะครับชนติดกับแผงเหล็กตรงประตูคนขับนะครับและแก้มจนยุบเข้าไปนะครับได้รับความเสียหายโดยมีเจ้าของรถป้ายแดงยืนมองรถตัวเองด้วยความเสียดายเบื้องต้นไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ นายปิยวัฒน์เจ้าของรถเก๋งโตโยต้าป้ายแดงก็ระบุว่าตนเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลใหญ่ส่งท้ายปีเก่า เป็นรถยนต์โตโยต้าวีออสเป็นคันที่สี่ของบริษัท Workpoint นะครับซึ่งจับรางวัลเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับและวันนี้ทางบริษัทได้นัดให้ไปรับรถยนต์ครับโดยตนและญาติพี่น้องรวมสี่คนเดินทางออกจากกรุงเทพมหานครนะครับเมื่อเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาที่ผ่านมานะครับ เพื่อจะกลับบ้านพักที่จังหวัดตรังนะครับ เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุได้แวะพักและเติมน้ำมันภายในปั๊มจากนั้นก็ได้ขับรถคันดังกล่าวออกจากปั๊มสังเกตเห็นมีรถเทรลเลอร์ ขับออกมาเช่นกันครับโดยจังหวะที่กำลังขับรถออกจากปั๊มจู่ๆรถของตน ก็เกี่ยวและเบียดเข้ากับเทรลเลอร์จนประตูฝั่งคนขับยุบเข้ามานะครับจนไม่สามารถเปิดประตูออกได้นะครับจนต้องออกทางประตูอื่นรู้สึกเสียดายรถที่ต้องมาได้รับความเสียหายนะครับทั้งๆที่เพิ่งได้รับรางวัลมาใหม่ๆนะครับแต่ก็โชคดีนะครับที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอะไรนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเขาเรียกอะไรนะถ้าโบราณเขาเรียกทุกขลาภนะครับอันนี้เราได้ลาภนะครับแต่ว่าเราก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับอันนี้ก็ถือว่า อันนี้ก็ต้องดูนะครับว่าเกิดจากอะไรเกิดจากความประมาทของเราหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องดูนะครับ อ่า เนี่ยการใช้รถใช้ถนนเห็นไหมแม้กับ ที่เพิ่งจะขับออกตัวแท้ๆก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับซึ่งอุบัติเหตุครั้งนี้ เกิดขึ้นแต่ เสียหายเฉพาะรถยนต์แต่ ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บถือว่าโชคดีมากๆนะครับอันนี้ก็ถือว่าฟาดเคราะห์กันไปนะครับแล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ที่ได้รับ รถยนต์นะครับซึ่งซึ่งเป็นรางวัลใหญ่จากบริษัท Workpoint เลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับรถเสียซ่อมได้ครับ นะครับเรายังเอากลับมาชื่นชมใหม่ได้นะครับเพียงแค่นิดหน่อยครับแค่ประตูยุบนะครับแล้วก็แก้มหน้ายุบเข้าไปนะครับก็สามารถที่จะซ่อมเปลี่ยนให้เหมือนรถใหม่ได้นะครับไม่ต้องเสียใจครับถือว่าเป็นการฟาดเคราะห์ไปครับที่ท่านยังได้อยู่ดูดูแล้วก็ชื่นชมรถที่ท่านได้รางวัลมาต่อไปนะครับครับก็ ช่วงนี้นะครับพักชมสิ่งน่าสนใจสักครู่ดีกว่าครับเดี๋ยวกลับมาติดตาม เอส พี News ในช่วงที่สามกันครับ